สวัสดีครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์นะครับผมตอนนี้ช่างนะครับเร่งทำสีนะครับเตรียมสินค้าให้ลูกค้านะครับเพื่อที่จะ ให้ทันวันงานให้เยอะที่สุดนะครับก็ ทางร้านเรานะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับจะมีโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นสินค้าลดราคานะครับลดทั้งร้านก็คือโปรโมชั่นกลางปีนี้นะครับผมปกติเราจะจัดแค่สิ้นปีนะครับเอ่อก็คือเดือนธันวากับเดือนมกราแค่นั้นเองนะครับปีนี้พิเศษนะครับลูกค้า สอบถามกันมาเยอะนะครับลูกค้าขอกันมาเยอะว่า ขอจัด อีกสักรอบได้ไหมก็ได้ครับผมจัดให้นะครับลูกค้าขอมาเราจัดให้อยู่แล้วนะครับสบายมากก็จัดเป็นช่วงกลางปีนะครับกลางปีก็คือเดือนมิถุนายนก็คือเดือนหน้านะครับเริ่มวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งมิถุนาถึงยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับยี่สิบห้าวันเต็มๆเอาให้อิ่มหนำสำราญเอาให้จุใจกันไปเลยนะครับผม ใคร ต้องการเฟอร์นิเจอร์นะครับโต๊ะตู้เตียงนะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้สักไม้ประดู่ไม้มะค่านะครับก็คือสินค้าในร้านเนี่ยสวยๆแม้กระทั่งไม้พยุงนะครับบางรุ่นทุกรุ่นนะครับที่มีอยู่ในร้านนะครับไม่ใช่บางรุ่นทุกรุ่นที่มีอยู่ในร้านนะครับสินค้าจะลดราคาทั้งหมดเลยนะครับก็มีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับแวะมาเที่ยวดูเที่ยวชมกันนะครับวันนี้ก็จะเป็นพวกโซฟานะครับนี่โซฟาทำเตรียมออกหน้าร้านพวกนี้ไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยนะครับผมไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลยทำเตรียมออกสู่หน้าร้านนะครับ หน้าใหญ่ๆสวยๆนะครับคัดมาแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เตรียมทำออกสู่หน้าร้านไว้ให้ลูกค้าได้มาเลือกซื้อเลือกหานะครับอย่าลืมนะครับ มีเพื่อนฝูงนะครับหรือว่า พี่ป้าน้าอาหรือว่าญาตินะครับหรือว่าคนที่รู้จักนะครับใครอยากได้เฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้ดีมีคุณภาพนะครับผมอย่าลืมแนะนำมานะครับวันที่หนึ่ง ถึงยี่สิบห้ามิถุนายนนี้นะครับแนะนำมาได้ตลอดนะครับแต่ว่าแจ้งว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย สินค้าเขาลดราคานะครับก็พากันมาดูนะครับชวนกันมาดูหรือใครกำลังมองหาอยู่นะครับบอกเขาแจ้งเขาเขาจะได้รู้นะครับ ฝากฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากเป็นกระบอกเสียงให้ทีมงานให้ร้านเราด้วยนะครับผมสินค้าดีมีคุณภาพนะครับแล้วก็ราคาลดนะครับลดราคาทุกชิ้นทุกรายการนะครับ นี่ครับปกติแค่ปีละครั้งเท่านั้นเองนะครับโอ้โหลดแบบขายกันกระจุยกระจายนะครับปีที่แล้วเมื่อเมื่อเอ่อเดือนธันวานะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับออกไปประมาณเจ็ดสิบกว่าหลังนะครับเฉพาะตู้เสื้อผ้าเจ็ดสิบกว่าหลังนะครับ นะครับความยิ่งใหญ่ของ โปรโมชั่นเรานะครับแล้วก็ราคาที่ลดค่อนข้างเยอะนะครับลดค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มาแวะเลือกซื้อเลือกหาแวะชมนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรนะครับ เข้ามาชมเข้ามาดูนะครับ เข้ามาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ผมขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ยินดีให้บริการนะครับนี่ครับ ชุดนี้ เป็นไม้มะค่านะครับ ไม้มะค่าไม้แผ่นเดียวหมดเลยนะครับนี่ครับลายไม้สวยๆแบบนี้นะครับ ไม้แผ่นเดียวทั้งหมดเลย นะครับ ข้อดีของไม้แผ่นเดียวคือมันจะไม่แตกไม่หดไม่ห่างแล้วนะครับผม อยู่แบบไหนก็จะอยู่แบบนั้นไปตลอดเลยนะครับ และไม้พวกนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ เอ่อไม่ต้องการเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์บ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันใช้แล้วมันจะไม่พัง <laughs> มันจะอยู่กับเราไปตลอดนะครับ ใช้แล้วไม่พัง คุ้มค่านะครับ คุ้มค่าอาจจะดูราคาสูงตอนซื้อนะครับ แต่เวลาเราใช้ไปเนี่ย โอ้โห มันนานยาวนานมากนะครับ มันจ่ายจ่ายราคาสูงแค่ตอนซื้อนะครับ แต่ว่าเราพิเศษสุดนะครับนำมาลดราคาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ อีกทีนะครับ วันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับผม สอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด สอง แปด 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 หนึ่ง นะครับ โต๊ะตู้เตียง ตู้เสื้อผ้า ตู้โชว์ ชุดรับแขกนะครับ โต๊ะหมู่บูชา ตู้เคาน์เตอร์ ตู้ทีวี ทุกอย่างนะครับ ในร้านนะครับ เข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม